สวัสดีครับ ผมนายเทพิทักษ์ใจซื่อ
นางสาวพิมพิชาเพชรน้อมค่ะ
ใบงานที่ 4 Ladder Diagram แทนค่า Input F3 คือ x1 S1 คือ x2 S2 คือ x3 S3 คือ x4 Output K1 คือ y1 H1 คือ y2 K2 คือ y3 และ H2 คือ y4 กด x4 y1 และ 2 ทำงานค้างสภาวะ โดยที่ y3 และ y4 ไม่ทำงาน กด x2 เพื่อหยุดการทำงาน กด x3 y3 และ y4 ทำงานโดยที่ y1 และ y2 ไม่ทำงาน และกด x2 เพื่อหยุดการทำงาน ขอบคุณครับ